รับปลาใหม่เข้าบ้านนะครับซากุระนี่วิธีเกลือเห็นเกลือไหม
โอ้ไม่เยอะหรอ
นี่คือเป็นวิธีการเวลาปลาใหม่เข้าบ้านของผมนะครับผมจะบอมเกลือนะพอได้รับปลาใหม่แล้วเข้าบ้านแล้วบอมเกลือหลังจากนั้นพอบอมเกลือเสร็จเราต้องสังเกตอาการนะครับถ้าอาการมีปัญหาน็อกเกลือเราต้องถ่ายน้ำแต่ถ้าไม่น็อกปล่อยเลยแล้วพรุ่งนี้ค่อยถ่ายน้ำเขาจะขับของเสียออกจากตัวทั้งหมด
พี่เจฟอาการเหมือนจะน็อกเกลือจะเป็นยังไงน่าดูยังไงอะ
เหมือนจะหลับเหมือนจะหลับอันนั้นคืออาการน็อกเกลือ
คล้ายๆกับเวลาน็อกน้ำไหมคะ
ไม่ขายน็อกน้ำจะว่ายนิ่งๆแต่น็อกเกลือเหมือนจะหลับเลยสังเกตแล้วถ้าปลาไม่เป็นไรคือไม่เป็นแต่ถ้ามันเป็นเราต้องรีบถ่ายน้ำออกผมทำการบอมเกลือเนี่ยเพื่อเอาของเสียออกจากตัวปลาหลังจากนั้นแล้วผมก็ดูดของเสียออกพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาดูดของเสียออกแล้วจอกน้ำใหม่เนื้อตัวปลาก็จะสะอาด
ค่ะ กรณีนี้ทำให้ดูไม่ได้ให้ใครทำตามใช่ไหม
ผมทำทุกอย่างนะผมทำให้ดูการทำหรือไม่ทำก็คนเจ้าของปลาต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะแต่ผมก็ไม่แนะนำให้ทำตามอันนี้คือการทำให้ดู
อืม ค่ะ เกลือเพียบ เดี๋ยวรอดูอัปเดตเนาะ